สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีเข้ามาแทบทุกมิติของชีวิต เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจไม่ทันสังเกต หนึ่งในอันตรายที่เห็นได้ชัดคือการละเมิดความเป็นส่วนตัว เอ ไอ สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนตัวจากการใช้งานออนไลน์ วิเคราะห์พฤติกรรม และคาดการณ์ความสนใจของเรา ทำให้เราเสี่ยงต่อการถูกโฆษณาเชิงพฤติกรรม หรือแม้กระทั่งการถูกขโมยข้อมูลสำคัญ และอีกด้านหนึ่งคือความเสี่ยงด้านความคิดและการตัดสินใจ เอ ไอ ที่สร้างเนื้อหาข่าวหรือข้อมูลอาจไม่ถูกต้องเสมอไป นายปีเตอร์โฮวิทศาสตราจารย์กิตติคุณชาวแคนาดา จากมหาวิทยาลัยบราวน์ได้กล่าวว่า การพึ่งพา เอ ไอ มากเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของมนุษย์ และเพิ่มความเสี่ยงจากการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือบิดเบือน เพื่อป้องกันผลกระทบเหล่านี้ นักเศรษฐศาสตร์แนะนำให้ทั้งภาครัฐและองค์กรเอกชน วางมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการใช้ เอ ไอ พร้อมกับพัฒนาทักษะมนุษย์และความรู้ด้านดิจิทัล เพื่อให้สามารถปรับตัวในยุคที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทอย่างมาก ทางนี้ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย นายเกวิน นิวซัม ได้ลงนามในกฎหมายฉบับแรกที่มีรูปแบบเฉพาะ เพื่อควบคุมการโต้ตอบกับแชทบอทที่เป็น เอ ไอ ท้าทายแรงกดดันจากทำเนียบขาวที่ต้องการปล่อยให้เทคโนโลยีนี้ไม่มีการตรวจสอบอีกด้วย